วันนี้ Alice Lock Pao จะพาทุกคนมาเที่ยวย่านสุขุมวิทที่ร้านเบเกอรี่เจ้าดัง เขาเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่ม จะบอกว่าที่ร้านนะคะเบเกอรี่200 กว่ารายการเลยนะคะ นี่ค่ะ best seller แล้วเขายังมีเป็นแซนด์วิชเนื้อแซนด์วิชหมูด้วยนะคะ ขนมปังที่ผ่านการหมักขนมปังจนนุ่ม 24 ชั่วโมงนี่ขนมปังโคคุโอนะคะคัสตาร์ด เป็นคัสตาร์ดไส้ชาเขียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมปังทั้งหมดนะคะ แบบมีไส้นะคะ นี่ค่ะ 41 บาท เป็นโดนัทไส้แกงกะหรี่ นี่เลยคัสตาร์ดพุดดิ้ง 50 บาท ตอนนี้น้องอลิสได้ช็อกโกแลตมูสเค้กแล้ว 1 ชิ้นนะคะ จะเป็นเนื้อมูสนะคะโหน่ากินมากอ่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ Alice Lock Pao จะพาทุกคนมาเที่ยวย่านสุขุมวิทที่ร้านเบเกอรี่เจ้าดัง อยู่ในซอยสุขุมวิท 33/1 ตรงนี้เองนะคะ ตามกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นร้านอะไร นี่ชโยหาเจอแล้วค่ะ เราเข้ามาในซอย 33/1 แล้ว ร้านชื่อว่า custard nakamura อยู่นั่นเลยค่ะ ที่เป็นป้ายเหลืองๆข้างเซเว่นไปค่ะ โอ้คนแน่นร้านมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องข้ามฝั่ง ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าร้าน custard nakamura แล้วนะคะ เขาเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่มนะคะ อยู่สุขุมวิท 33/1 เปิดมา 50 กว่าปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ 1970 ใช่ค่ะ 1970 ค่ะ หลักฐานอยู่นี่ เข้ามาเลยค่ะ โอ้ตอนนี้บรรยากาศนะคะ เหมือนมาเบเกอรี่ญี่ปุ่น มีแต่คนญี่ปุ่นโอ้ จะบอกว่าที่ร้านนะคะเบเกอรี่200 กว่ารายการเลยนะคะ แต่ วันนี้เราจะมาเลือกเมนู best seller ที่ร้านจะเด่นแซนด์วิชนี่ค่ะ best seller เขาเรียกว่าแซนด์วิชหมูสับหอมใหญ่ไส้แน่น ๆ แบบนี้ 1 ชิ้นค่ะ แซนด์วิชชิ้นนี้นะคะ ราคา 49 บาท แล้วเขายังมีเป็นแซนด์วิชเนื้อแซนด์วิชหมูด้วยนะคะ ที่เด่นนี่ แล้วก็มีเป็นพิซซ่าด้วยพิซซ่าไหนคะหนูหยิบพิซซ่าให้ดูหน่อยได้ไหมลูก พิซซ่า best seller 49 บาทค่ะ ตอนนี้ได้โดนัทมาอีก1ชิ้นนะคะ ของน้องอลิสนะคะ ขอแนะนำขนมปังที่ผ่านการหมักขนมปังจนนุ่ม 24 ชั่วโมงนี่ค่ะ ขนมปังโคคุโอนะคะ ชิ้นละ 58 บาท ชิ้นใหญ่มากอย่างนุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนขนมปังด้านในดีกว่า นี่ค่ะ คัสตาร์ด เป็นคัสตาร์ดไส้ชาเขียวนะคะ ชิ้นใหญ่มาก 32 บาทเท่านั้นนะคะ oh my god อันนี้เรียกว่าชูพายนะคะ เป็นตัวขายดี 38 บาท ถ้าใส่เนื้อต้องอันนี้เลยนะคะ เหมือนเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อย่าง butter roll เนื้อ 51 บาทนะคะ คือที่นี่เขาเน้นแซนด์วิชเพราะว่าสาวชาวออฟฟิศตรงนี้เขามาแวะซื้อทุกวัน เพราะร้านนี้เขาเปิดทุกวัน เป็นร้านที่เปิดมาประมาณ 52 ปีแล้วนะคะ เป็นเบเกอรี่ญี่ปุ่นเก่าแก่มากๆ อันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำขายดีนะคะ best seller ปังถั่วแดงหยาบ ชิ้นละ 28 บาทค่ะ นุ่มมากมาก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมปังทั้งหมดนะคะ แบบมีไส้นะคะ มีขนมปังทอดเป็นเหมือนโดนัททอดแล้วสอดไส้ด้วยแกงกะหรี่รสจัด นี่ค่ะ 41 บาท เป็นโดนัทไส้แกงกะหรี่ นี่ค่ะ เราไปเจอแซนด์วิชไส้แปลกเป็นไส้สปาเกตตี้ด้วยเอ๊ะเนี่ย
เอาเก็บที่เดิม
เอาเหรอคะ หนูเอาไหมคะ
ไม่เอา
อันนี้มีไส้กรอก มีสปาเกตตี้นะคะ แซนด์วิชไส้สปาเกตตี้ไส้กรอก ราคา 38 บาท แฮมเบอร์เกอร์อะไรลูก
เบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์หมู อะไรนะ
แฮมเบอร์เกอร์หมู
โอ้ 58 บาท
วางที่เดิม
แซนด์วิชปลาทอดก็มีค่ะ คือแซนด์วิชเยอะจริงๆค่ะ นี่นะคะ ยังไม่หมดค่ะ สปาเกตตี้ไส้เยอะมากแล้วไส้แปลกมาก เจอไส้ไข่ปลา เป็นไข่ปลานำเข้าด้วย 43 บาท เป็นสปาเกตตี้ไข่ปลาอยู่ข้างในขนมปังนะคะ แซนด์วิชหมูทอดรสดั้งเดิม 142 บาท มี 3 ชิ้นไส้ใหญ่มาก
ขอ
ที่ร้านนี่ตัวไหนขายดีที่สุดคะพี่คะ นั่นไง ดีนะที่เราซื้อที่ขายดีที่สุดในร้านอันดับหนึ่งคืออันนี้ค่ะ แซนด์วิชหมูสับหัวหอม มีขนมปังอีกเพียบเลยค่ะ ขนมปังมันฝรั่งอบเนย โอ้โห ชิ้นละ 47 บาท หอมเนยมาก ๆ เป็นสูตรเบเกอรี่ญี่ปุ่น ยังมีขนมปัง best seller ปังวอลนัทลูกเกดนะคะ
กินไม่หมดแน่
ปังฝรั่งเศสก็มานะคะ เจอขนมปัง secret อีกอย่างหนึ่งนะคะ ดังที่ฮอกไกโด ชิคุวะปันนะคะ ข้างในเป็นทูน่านี่ แล้วก็มีแยมโรแล้วก็ชูครีมแล้วก็พุดดิ้งนะคะ นี่เลยคัสตาร์ดพุดดิ้ง 50 บาท เอามาได้ขนมปังไส้เนยและถั่วแดง มีออมเล็ตสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ นี่ชิ้นนี้ราคา 88 บาท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ร้านเด่นก็คือเค้กนะคะ โอ้โห แล้วเข้ามาถึงด้านในนะคะ เป็นเค้กนะคะ น่าทานมากๆ มีเค้กเป็นปอนด์ก็มีนะคะ แล้วก็เป็นชิ้น เริ่มต้นที่ 65 บาท อลิสเอาอันไหนคะ อันนี้เป็นเค้ก best seller เค้กสตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้น้องอลิสได้ช็อกโกแลตมูสเค้กแล้ว 1 ชิ้นนะคะ จะเป็นเนื้อมูสนะคะโหน่ากินมากอ่ะ ตอนนี้เพิ่งจะมีเวลานะคะ เมื่อกี้ชุลมุนมาก เต็มร้านไปหมดเลยค่ะ บอกเลยว่าทุกคนต้องมาที่นี่ ถ้าใครเป็นสายเบเกอรี่นะคะ เพราะว่าขนมใหม่ๆ สดๆ เยอะมาก ขนมปังที่นี่เขาทำใหม่ทุกวันแล้วมีเอกลักษณ์มากๆ ไส้เยอะมาก ที่ร้านเป็นแฟรนไชส์ที่มีที่ประเทศไทยที่นี่ที่เดียวนะคะ และอีก 2 สาขาอยู่ญี่ปุ่นอ่ะเดี๋ยวตามน้องอลิสไปรับเค้กก่อนนะเซนไซมาเซ เดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะคะ คัสตาร์ดพุดดิ้งค่ะ เป็นเมนูขายดีนะคะ ถ้วยละ 50 บาท ลองดู อันนี้เป็นตัวขายดี อันนี้ก็ตัวขายดีค่ะ อันนี้ที่ร้านแนะนำ เดี๋ยวไปเข้าคิวเพื่อจ่ายตังค์ตอนนี้เรามาที่เคาน์เตอร์แล้วมาบอกเค้กที่สั่งไว้คือช็อกโกแลตมูสเค้ก นี่ ที่เราซื้ออยู่นี่ค่ะ เก็บได้ทั้งหมด 3 วันอยู่ในตู้เย็นนะ แต่อันนี้เก็บได้ 5 วันในตู้เย็นเลยค่ะ นี่เป็นบัตรสะสมแต้มนะคะ เราซื้อไปทั้งหมด 368 บาท วันนี้นะคะ เหมือนมาเที่ยวที่ญี่ปุ่น ใครสายเบเกอรี่ญี่ปุ่นต้องมาที่นี่ร้าน custard nakamura นะคะแล้วจะไม่ผิดหวังเลย ถ้าใครอยากให้เราพาไปที่ไหนนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย ฝากทุกคนนะคะ กดติดตาม Alice Lock Pao วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปชิมขนมปัง บ๊ายบาย พร้อมหรือยัง ไป
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะเป็นกำลังใจที่อยู่ไปนะ